ผู้ช่วยย้อยพากู้ข้าวจ้า ทักทายที่ทุ่งนาจ้า กู้ข้าวเด้อจ้ามื้อนี้ ผู้ใดว่างก็มาซอยแหน่เด้อ
เข้าเที่ยง
แดดฮ้อนคักจ้า กู้ข้าวหาบข้าว ใช้แรงงานคนล้วนๆจ้า หาบข้าวมาไว้ลานจ้า นี่ก็หลายรอบแล้วยังบ่แล้วเลยจ้า คนงานน้อย นาหลายจ้า หลายไร่เลย เฮ็ดนาเป็นเดือนๆเลยจ้า คนนาหลายเนาะ เฮ็ดไปเล่นไปก็ได้ตั่วนาเจ้าของ กว่าสิฮอดไร่นาก็ไกลเติบอยู่จ้า กว่าสิหาบไปหาบมา กว่าสิหมดไร่ เมื่อยเติบจ้า ข้าวงามงามจ้าปีนี้ ข้าวบ่ได้ล้มจ้า เกี่ยวสบายอยู่ ผู้บ่าวก็มาซอยจ้า ผู้บ่าวน้อยมาซอยเกี่ยวข้าว
บ่ตกบ่ตกบ่ตกไปเลยบ่ตก
ได้ข้างละสี่ห้ามัดจ้า
อืม
ก็ลำบากจักหน่อยจ้า ข้าวเกี่ยวยังบ่เสร็จ ข้าวยังเต็มทุ่งอยู่ เกี่ยวข้าวดอจ้า สะออนข้าวงาม เบิ่งรวงข้าวจ้ะ งามคัก ทุ่งนี้บ่เคยเอารถเกี่ยวจ้า แรงงานคนอีกแล้ว กะสิมีย้อยกับเยิ้ม มาคุมงานคือเก่าจ้า แต่ตอนนี้เพิ่นนอนอยู่เถียงจ้า ย้อยกับเยิ้ม กู้ข้าวโดยการเสียบไม้เอา คือแต่เก่าแต่ก่อนจ้า เพิ่นพาเฮ็ดจั่งใดก็ยังเป็นแบบเก่าจ้า อันนี้ข้าวเตี้ยจ้า ข้าวสามเดือน กว่าสิแล้วแต่ละไร่นาบ่ได้แม่นง่ายง่ายเด้อ หอบเลยจ้า เมื่อยคัก แดดก็ร้อนร้อน วันนี้ยาวไปยาวไปจ้า ถึงลานแล้วจ้า กว่าสิฮอดลานเมื่อยคัก ขอบคุณที่รับชมจ้า